สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซ่บๆนะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารีวิวเครื่องผสมอาหารอเนกประสงค์ตัวนี้เลยนะครับที่ผมใช้ในการนวดแป้งโดนะครับ ครับเพื่อนๆแกะกล่องออกมานะครับก็จะเจออย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นคู่มือนะครับในการใช้งานนะครับเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับอ่านง่ายนะครับแล้วก็ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยนะครับเพื่อนๆมีรูปภาพประกอบต่างๆมากมายนะครับอย่างที่สองนะครับก็จะเป็นใบรับประกันสินค้าตัวนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ รับประกันสินค้าภายใน1ปีนะครับหากเครื่องมีปัญหานะครับสามารถคืนสินค้าภายใน7วันนะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอเอาตัวเครื่องออกมาให้ดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับแล้วจะมาบอกนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหัวตีกันก่อนนะครับ หัวตีแบบแรกนะครับเป็นหัวตีแบบตะกร้อนะครับใช้ตีส่วนผสมระยะสั้นนะครับโดยใช้ความเร็วของเครื่องค่อนข้างสูงนะครับเหมาะกับการตีของเหลวและต้องเนื้อที่เบานะครับเช่นไข่วิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูนะครับประมาณนี้ อันที่2นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นหัวตีแบบตะขอนะครับมีลักษณะแข็งแรง ที่ใช้นวดแป้งโดนะครับเพื่อนๆตัวนี้ผมใช้นวดแป้งโดขนมปังนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับเป็นหัวตีแบบใบไม้นะครับมีหน้าที่การตีเนยให้ขึ้นฟูนะครับเหมาะกับการทำบัตเตอร์เค้กบัตเตอร์ครีมต่างๆเลยนะครับเพื่อนๆก็ใช้ตัวใบไม้นี่นะ แล้วก็มีฝาปิดป้องกันการกระเด็นของอาหารภายในโถนะครับและมีช่องสำหรับเติมส่วนผสมของอาหารขณะเครื่องทำงานนะครับฝาตัวนี้แข็งแรงมากๆเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันนะครับว่าใช้งานยังไงมีอะไรบ้างนะครับ กำลังไฟของตัวเครื่องนี้นะครับเพื่อนๆจะอยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับแล้วก็ความจุนะครับจะอยู่ที่ 4.5 ลิตรนะครับก็คือถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับ การเริ่มต้นการทำเบเกอรี่ทำขนมปังต่างๆนะผมว่าโอเคเลยนะครับปรับความเร็วได้ทั้งหมดอยู่ที่8ระดับด้วยกันนะครับเพื่อนๆในส่วนของทำขนมปังที่ผมทำไปนะครับผมจะใช้ความเร็วอยู่ที่3นะครับคือสูงสุดแล้วนะเพื่อนๆก็ใช้ตามผมได้เลยนะครับก็แป้งโดออกมาก็จะเป็นฟิล์มได้ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไม่เหนื่อยด้วยนะเราไม่ต้องมานวดมือให้เหนื่อยเลยนะตัวนี้ก็จะใช้นวดได้สะดวกสบายมากเลย ส่วนของฐานตัวเครื่องนะครับเพื่อนๆก็จะมีจุกยางกันลื่นด้วยนะพอเวลาเราปั่นหรือในการนวดแป้งนะครับก็จะไม่ลื่นนะครับ เรามาดูในส่วนของการใช้งานกันนะครับเพื่อนๆตรงนี้ที่ผมกดนะคือการเอาหัวตรงนี้ขึ้นนะครับเราก็จะทำการกดแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงหัวขึ้นแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็นำหัวตีนะครับที่เราจะใช้งานนะครับมาใส่ล็อกเข้าไปนะครับแบบนี้เลยนะครับใส่ให้มันตรงล็อกนะพอมันตรงล็อกเสร็จแล้วเพื่อนก็ดันเข้าไปนะครับแล้วก็หมุนแบบนี้มันก็จะไม่หลุดแล้วนะครับก็จะแข็งแรงแล้วก็ ปั่นได้เลยนะครับ พอเวลาจะเอาออกนะครับก็ดันเข้าไปแล้วก็หมุนแล้วก็เอาออกมาแบบนี้เลยนะครับง่ายมากเลยนะครับเพื่อนๆสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอ่างผสมกันนะครับตัวอ่างผสมนะครับเขาผลิตจากสแตนเลสนะครับเพื่อนๆหนามากๆเลยนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆเลยนะครับ ดูตรงอ่างผสมนะมันจะเช็ดล้างทำความสะอาดแบบ ง่ายมากๆเลยนะครับ เวลาจะเอาลงนะครับก็กดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ค่อยๆดันหัวเขาลงนะครับไม่แข็งไม่ฝืดนะครับเพื่อนๆ โดยรวมนะครับเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับเพื่อนๆดีมากๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่จะหัดทำพวกขนมปังเบเกอรี่ต่างๆนะครับควรมีไว้ใช้นะเพราะว่าใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ เราไม่ต้องเหนื่อยนะครับในการนวดแป้งนะครับเพื่อนๆเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับสามารถลดระยะเวลาในการนวดแป้งของเราไปได้เยอะมากๆเลยนะครับผมใช้เวลาในการนวดนิดเดียวเองนะครับเพื่อนๆแป้งก็เนียนนุ่มแล้วก็ขึ้นฟิล์มได้ดีมากๆเลยนะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมชอบเจ้าตัวเครื่องนี้มากๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็กดเข้าไปแล้วก็คลิกลิงก์การสั่งซื้อได้เลยนะครับถ้าผมมีสินค้าอะไรดีๆมาแนะนำเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดี